เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะพาไปชมเบื้องหลังนะคะ การมาจัดรายการย่อโลกการค้ากับ DITP นะคะ ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ เดี๋ยวตามมาดูนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็จุดนี้นะคะ จุดแรกก็คือเป็นจุดที่ผู้ดำเนินรายการจะต้องนั่งแล้วก็พูดบรรยายจัดรายการนะคะ ก็มีไมโครโฟนนะคะ มีมีหน้าต่างให้เราเชื่อมโยงสื่อสารกับห้อง control เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อค่ะ ก็จะมีห้อง control นะคะ ก็นี้ก็จะเป็นห้อง control นะคะ ก็จะเป็นที่ที่พี่ๆเทคนิคนะคะ เขาก็จะช่วยดูเรื่องเสียงของเรานะคะ ว่าบางทีเสียงพูดหนักเบาไม่เท่ากัน เขาก็จะควบคุมให้โทนเสียงเป็นเป็นในทางเดียวกัน แล้วก็เปิด spot ของกรมต่างๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะสื่อสารกับเราผ่านหน้าต่างอันนี้ค่ะ ว่าเอาเริ่มได้แล้วหยุดได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะแบบว่าให้สัญญาณ on air อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเริ่มออกอากาศอ๋อเริ่มออกรายการแล้วนะอะไรเงี้ย ก็เราก็ต้องเตรียมพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจนะคะ ก็จะเริ่มรายการแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งประจำตำแหน่งก่อนนะคะ ก็เราก็จะนั่งประจำตำแหน่งตรงนี้กันทุกๆวันพุธนะคะบ่ายสองโมงตรงนี้ก็จะมีสคริปต์รายการนะคะ ให้เราได้พูดไปนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวทางข้างในห้องส่งเขาก็จะให้สัญญาณมาว่ารายการใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหูฟังนะคะ ให้เราอะสื่อสารกับทางข้างในว่า แล้วก็ฟังเสียงของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักคงได้เวลาแล้วนะคะ ก็ขอตัวนะคะ ปฏิบัติภารกิจก่อนนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการย่อโลกการค้ากับ DITP ซึ่งเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันพุธ เวลาบ่ายสองโมงนิดๆที่คลื่น เก้าสิบสองจุดห้า กรมประชาสัมพันธ์แห่งนี้ค่ะ
คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังสามารถติชมรายการหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ